เราจะไปตลาดนัดที่เซฟวันโกกัน ทุกคนเราเจอกล่องสุ่มถ้าเกิดว่าเป็นร้านมือสองอ่ะ คนจะลุมๆหน่อย
อุ้ยตัวนี้เฟี้ยวเนี่ย
<laughs>
ดูจับแล้วมันเป็นฟิล์มเลยอะต้องหาให้เจอนะเจอของหลุดนะของ อ๋อ
โอ้ร้อยเดียวทุกตัวเลย
เอวอ่ะพี่
ลองกลางตลาดไปเลยจ้า ตัวนู้นเท่
ตัวนี้อ่ะ
อ๋อเป็นงานอาร์ตหมดเลยใช่ไหม ตัวนี้20 บาท
20ตรงนี้หมดเลยเหรอ
จริงเหรอนี่ตัว20 บาทเองเหรอ Film Yahoo ตอนนี้เวลากี่โมง
เวลา ทุ่มหนึ่งแล้ว
ทุ่มแล้วเหรอ โอเค เราจะไปตลาดนัดที่เซฟวันโกกันกับช่วงมือสองของขลังมาอีกแล้ว เพิ่งตื่น
กำลังตื่นเลยฟี รถติด
ตอนนี้รถติดจัดนะคะทุกคนเส้นทางไปเซฟวันโกคือรถติดมากเลย ไม่ขยับเลย อ่ะขยับละนิดนึง <laughs>
นิดเดียวเองอะ
เออหิวแล้วนะ แต่จะไปเดินดูตลาดก่อน
โอเคครับผมก็โอ้
อะไรวะ <laughs> มีแต่รถจะออกเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเรามาจอดบน BTS เพราะว่าทางนู้นอะเส้นรถติดจัด
เราก็เลยหนีขึ้นมา
เราก็เลยหนีขึ้นมาเรานี่ฉลาดมากจริง
โคตรเยอะ โอ้ยไปขวานะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซเว่นโก
สาขาของใช้
ใช่ที่โซนเขาเปิดใหม่ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง
<laughs> น่าจะมีของมือสองที่เราตามหาอยู่นะ
เออ ของมือสองน่าจะมีเยอะอยู่ เดี๋ยวไปดู คิดว่าของมือสองน่าจะอยู่หลังๆ
ใช่เพราะตรงนี้มีแต่ของ
อันนี้เป็นของมือใหม่
ว่าคนเยอะไหม
คนเยอะมาก นี่กางเกงตัวละร้อยเองอ่ะ เจอกางเกงตัวละร้อย
โอ้ตัวร้อย เฟี้ยวนะเนี่ย
ตัวละร้อยโอเคดูก่อน เอวเรา
เอลฟิล์มตัวเล็ก
ทุกคนเราเจอกล่องสุ่ม มีน้องหมาอยู่ด้วย รู้สึกว่าคนจะสนใจหมามากกว่ากล่องสุ่มนะ <laughs> มากกว่าอาร์ตทอยนะ คนรุมถ่ายรูปหมาเต็มเลย
อันนี้อ่ะ
อ๋อ ตัวร้อยเหรอ
แม้แต่อากาศร้อนเราก็ยังหาเสื้อแขนยาว
เสื้อสไตล์ลุงลุง
สไตล์คนทำงาน มา โอ้แต่มันยาวถึงคอ
<laughs> ยาวยาวไป อันนี้ยูนิโค เขาบอกว่าของจริง
ว่ากันใหม่
ส่วนมากหาไม่ยากถ้าเกิดว่าเป็นร้านมือสองอ่ะคนจะลุมๆหน่อย
ใช่
ราคาจะแบบว่าหลักสิบแล้วคนจะลุมๆเยอะๆหน่อยเออ
มันเยอะเพราะว่า มันถูก
ใช่มันถูกแล้วมันเท่ไง นี่59 บาท
ดูได้ปะ
อ่ะดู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 
อย่างดีเลยครับพี่ดูขาดูหมุดได้เลยนะครับ
อุ้ยแว่นเท่ แว่นยังอม
เป็นอย่าง
นั่นเดพี่เสียดายเลยผมคิดว่าจะจัดชุดใหญ่สักหน่อยวันนี้
เอ้ ย
นั่นดิ
นี่ร้านนี้เนี่ยเท่น่ะ แว่นยังอม
ไป
เจอเสื้อตัวละ10 บาทด้วยฮะ
ที่นี่แบบเสื้อแบบถูกมากเลยนะ
ถูกถูกถูกถ้าเป็นโซนที่แบบว่าเป็นโซนมือสองเยอะๆก็จะแบบหลักสิบก็มี
เหลืออีก2 ซอย ขายกระปุกป๊อปคอร์นอ่ะ เนี่ยที่เขาขายกระปุกป๊อปคอร์นอ่ะ
ของเล่น อ๋อที่เขาขายกระปุกป๊อปคอร์นเหรอ
ใช่
จริงๆตอนนี้อยากได้กระปุกป๊อปคอร์นของที่มันเป็นกาฟิลมาก
มันอยู่ในโรงอยู่เลยนะ
ยังอยู่ในโรงอยู่แต่ว่าหายาก
หายาก
อุปกรณ์กล้องเหรอคน
เรามีหมดแล้วอ่ะ
อุปกรณ์กล้องตอนนี้อุปกรณ์กล้องเต็มห้องแล้ว
เรามีหมดเกงตัวร้อยอ่ะ
เกงยีนตัวร้อย
ชี้โคตรเจ๋ง
ใส่ได้เปล่าขาเขินนะ
ก็ต้องดูขา ดูทรงที่ชอบก่อนนะอย่างแรกที่เราต้องเลือก
ตุ๊กตา80 บาท
เอาสักตัวไหม
น่ารักอะ
อันนี้ที่มันเป็นการ์ตูนช่างอ่ะ
เออน่ารักเนาะ
อ่า
80 บาท ก็ต่อไป
ต่อไปก็เดินไปต่อ นี่เราออกมาอีก
ที่เยอะกว่าโซนนี้ก็คือโซนอาหารคือเดินไม่ได้เลยตอนเนี้ยเราก็เลยมาเดินโซน
ของใช้ก่อน
เสื้อผ้าโซนของใช้ก่อนได้เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน ไงเสื้อมือสอง ดูขอดูเสื้อตอนนี้
เอาละอุ้ยตัวนี้เฟี้ยวเนี่ย
ตรงเสื้อโฆษณาสมัยโบราณ
อุ้ยแต่เท่นะวินเทจว่ะ90แล้วแต่เข็บเดียวนะเนี่ยเข็บเดียวป่ะ
ไปเก็บเดียวคืออะไร
แต่เข็บเดียวก็คือ 90เออแต่เข็บเดียว
เฮ้ยคุณดูรถนี้
ยีด
<laughs>
ดูจับแล้วมันเป็นฟิล์มเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ใส่ไปออกกองได้อะครับ
เออ
เพราะว่าถ้าออกกองอะใส่เสื้อตัวแบบขาวๆสวยๆไปอะไม่เหลือเปื้อน
มันเปื้อน ต้องเอาแบบเคลอะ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 
ต้องแบบคลุกขี้ดินขี้ทรายเท่ๆเนี่ยพวกเนี้ย
เออเฮ้ยนี่มอเตอร์คอร์สนี่
เออเนี่ย
ยีดไหนไหนไหนดูดิ
พวกของสองพวกอะไรเงี้ย
โอ้ยเท่จัดเลยเอา
ฮะ ตัวเท่าไหร่100ตัว60หรอ
60 บาท2 ตัว 100 เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
ได้แล้ว ได้ตัวหนึ่งเสื้อที่เหมือนโฆษณาเท่เอาไว้ใส่ออกกองได้ชิวๆใช่
เพราะมันไม่กลัวเลอะ
เจอที่คาดผมแบบ หน้าปั่นมาก
มันคือเป็ด
กบ
เอ้ยกบ
ตีนเนี่ยตีน
ห้องเราไม่มีที่39อ่ะ
39 บาทน่ารักอ่ะ แว่น2 อัน 100อ่ะ
ไม่เหลือเสร็จ
แว่นเขียว ป๊าบเน
โอ้
่
บ่ไหวก้า ไม่น่าไหวนะเอ้ยไอ้แว่นนี้
อุ้ยน่ารักอ่ะลองใส่
ทีมใส่เหรอ
พิมพ์ใส่ แว่นอาจารย์สวัสดี
เยส โคตรเจ๋ง
เจออันนี้มือสองปะทำไม
มือสอง
ขาวโอโม่มากเลยอ่ะ
เป็นการกระสอบ
2 ตัว 100
อ้าวหวานเจี๊ยบ ต้องหาให้เจอนะเจอของหลุดนะของแบบนั้น
ของหลุดคือ
ของหลุดคือของแบบ
มันรู้ได้ไงว่ามันหลุด
ต้องมีความรู้ฟรีไม่มีความรู้
เอ้า ปกติส่วนมากอะถ้าจะได้เสื้อส่วนมากจะได้เสื้อตัวแรก ที่เจอ
First impression
ทุกครั้งเลยเนี่ยอันนี้ก็ตัวแรกที่เจอเมื่อกี้
ก็ตัวนี้มันสวย
อ่ะก็จริงๆไหมล่ะเนี่ย
ไม่
อ้าว
คนหา คนหา ดูการหาขั้นเทพของคน ไปก่อน
ไปก่อนเนาะเดี๋ยวมาค่ะขอโทษค่ะ ของเรา ของเราส่วนมากมันจะเป็น feel แบบ มาดูแล้วก็ไปทุกการซื้อเราต้องเลือกนะคะ อุ้ยแต่รองเท้ารองเท้า อ้าวกดไว้อีกแล้ว
อะไร
20 บาท
50
โอ้เนี่ยโฟนมา
พี่ใส่ได้เหรอ
เท่ๆทั้งนั้นเลย เสื้อเท่ทั้งนั้น
คิดอะไรไม่ออกมองป้ายไฟได้เลยนะครับผม
น้ำหอมก็ว่าเขามุงอะไรกันน้ำหอม โอ้ยคนเยอะมากเลยอ่ะ เจอ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ ราคา อ๋อ
โอ้100 เดียวทุกตัวเลย
เอาเอวอ่ะพี่เอว
ไหนลองเทียบดิเทียบดิ เอ้ยขาม้าสไตล์อ่ะ
พี่วัดเอวผมก่อน อ๋อเล็กเหรอ
เอวต่ำอะค่ะ
เออใช่ไหมเอวคาวบอยแล้ว
ตัวใหญ่เท่ายักษ์คนอ่ะ ให้พี่เขาช่วยเลือกขาม้าโฟนชอบขาม้าสไตล์ อืม ได้ปะ
ดีนะ
<laughs>
เออดูสั้นไหมลองไหม
ครับลองกลางตลาดไปเลยจ้า
ได้ปะวะ
แต่ว่ามันก็ต้องคับก่อนเวลาเพราะโฟนใส่กางเกงซ้อน ได้ไหม
ไม่ได้อะ
ครับ <laughs> ตรงนี้ไฟสปอตไลท์สวยมากอะไฟเนี้ยเหมาะกับการถ่ายจัดดูหน้าสว่างจ้าเลย
โล
ไป
อ๋อครับพี่เดี๋ยวมาดูใหม่
อ่า ตัวใหญ่เท่ายักษ์หาไซส์กางเกงไม่เจออีกแล้ว
เออ โคตรสวยเลย
<laughs> พูดเหมือนคลิปที่แล้ว
หากางเกงไม่เจออีกแล้ว
เจอพี่เนกับพี่ เฮียเกม
อ๋อนี่เหรอ น่าจะแพง
ดูใกล้ๆแล้วน่ากลัว
150
เรียกได้ว่าเสื้อสีแดงเรียกร้อง
แน่นอน
เสื้อสีแดงนี้เฟี้ยว
มานี่มานี่
เดี๋ยวแล้ว
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
35ครับ
อ่า
ถ้ามันเป็นลายเซ็กซี่นู
350
และซูพิมมันเข้าสเปคพอดีผ้าแดง
ตัวนี้ก็มีหลายราคา
นี่ก็เฟี้ยวอ่ะ
รถจิฟฟี่เหรอ
รถฟอร์ด
<laughs>
ไม่เฟี้ยวอยู่นะเนี่ย
อุ้ยปฏิทินแผนประเทศไทยเนี่ย
โอ้แผนที่ประเทศไทย ไม่น่าใช่ประเทศไทยนะ
แปลกดี เก็บก่อนแต่ฝั่งนี้เท่มากดูเป็นเสื้อแบบแนววินเทจสไตล์อีกแล้วเราชอบอะไรอย่างนี้มากเลย ดูอะไรครับ
เสื้อ <laughs>
ตรงนี้เขาบอกว่าเพิ่งมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ ไอ้ชา
อ่า
หน่อยกัน
ตัวนู้นเท่
อันนี้อ่ะ
เป็นงานเก่า
นี่เจอตัวหนึ่งสีเขียวเฟี้ยวจัด
สีเขียวเหนียวซับ
มันเป็นส่วนมากเรานี้เป็นงานอาร์ตหมดเลย
อ๋อเป็นงานอาร์ตหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับส่วนมากนะ
อ่า นี่ก็งานอาร์ต เนี่ย
สวยสวย
ใช่อันนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนั้นผมให้25แล้วกัน
25
ก็ตัวนี้เท่าไหร่
น่ารักมาก
กันเลยครับ
25
25
ผมถ้าเกิดเอาสองตัวผมให้480แล้วกัน
อ่าสองตัว180
ชอบฟอร์ด
นี่
สภาพด้านหลังมันจะมีรูตรงนั้น
เซอร์เซอร์
เซอร์เซอร์
เปิดอยู่ก็ได้ของว่ะทุกคน
อยู่ๆก็ได้ของคือพ่อค้าแนะนำจัดเพราะว่าพ่อค้าพูดดีอ่ะ
พ่อค้า มารยาทดี
พ่อค้าเขาเรียกอะไร take care ดูแลเอาใจใส่
เออใช่
ร้อยเต็มร้อยแต่เขาบอกว่าเป็นแบบ feel งาน art ด้วยแล้วมันแบบหาได้น้อยเนาะ
ใช่แต่สวยนะ
งาน art ส่วนมากมันจะมีแค่แบบทีละตัวทีละตัวปะ
ร้านนี้เขาจัดแบบโซนดีมาก
ต่อไปนี่ตัว40 บาท เสื้อจิ๋ว
เฟี้ยว เฟี้ยว
ถ้าซอกัสมาน่าจะซื้อตัวนี้
แน่นอน
<laughs> สไตล์นี้ นี่คืออะไร10 บาท
นี่เราต้องหาราวแบบนี้
เออเนี่ยตัวละ40 บาท
ราวแบบนี้เลย
สีเขียวแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งได้สีเขียว
ดู นี่สุดแลดู กองปราบปราม
<laughs> สุดปะ
สุดซื้อมาปะล่ะ
ไม่เอาเจอร้านเลโก้
เลโก้เหรอ
เออเจอเลโก้แต่ซื้อไปไม่ไหวต่อเป็นคนสมาธิอยู่กับเลโก้ยาก
สมาธิสั้น
<laughs> เจอกางเกงตัวละ50 บาท
ว้าว
เดี๋ยวเนี้ย50 บาท อันนี้เอวเท่าไหร่
มี YouTube
วัดเอว เห็นไหมบอกแล้วเวลาจะได้อะไรอ่ะส่วนมากจะได้ตัวหน้าสุดเว้ยกางเกงก็ได้ตัวหน้าสุด
รีบละ อันนี้อยู่หน้าสุดเลยอ่ะ
ใช่หน้าสุดเลย ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงสุดตลาดละ
สุดตลาดแล้วนะ ดูของที่ได้มา
นี่คือของที่ได้
อันนี้
นี่ของที่ได้
อีก2-3 ตัว
3 ตัว เสื้อแขนยาวตัวละ50 บาท ตัวละ20 บาท
ใช่เหรอวะ
เขียน20
ดูอะไรอ่ะ
อุ้ยลายเท่ ตอนนี้20 บาท โฟน
มีเป็นรถใหม่เฮ้ย20ตรงนี้หมดเลยเหรอ
จริงเหรอตัว20 บาทเองเหรอ สวยมากเลย
อ๋อกองนี้
อ๋อ กองนี้ 50
50 ตรงนี้เท่าไหร่ครับ อ๋อ เอาหนึ่งสองสาม
โอเค ตอนนี้เราก็เดินจบแล้วในโซนของอะไรนะ
โซนของใช้นะ
โซนของใช้โซนเสื้อผ้านะคะก็ได้มา3 ตัวหุ้ยแต่เสื้อตัวนี้น่ารักมากเลยอะ
ไหนเปิดโชว์ทีมงาน
เขาบอกว่าเป็นงานอาร์ตใช่ไหมแล้วเราอะ วาดรูปสไตล์ฟิล์มเลยอะ
ใช่อันนี้เหมือนที่ฟิล์มชอบวาดเลยอะ
ฟิล์มชอบวาดคนแบบเนี้ย
ถ้าดูเขียนดิ ชัวร์เฮลเบีย
เออ ใช่เอาไว้ใส่แบบว่าเก๋ๆไปมอได้อะไรอย่างงี้แบบวินเทจเท่ๆ
ใส่แบบเลอะ เลอะ
เลอะเลอะเลอะแล้วก็ ของโฟนว้า
ว้าเสื้อกูตก
<laughs> นี่ของโฟนเป็นอะไรเนี่ย
Ford Racing อะ
Ford Ranger Raptor เหรอ
ไม่ใช่ Ford Ranger Raptor นะ
อ๋อเหรอ
Ford Racing
โอเคแล้วก็มีแต่ได้แต่เสื้อยืดแต่วันเนี้ยนี่มีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง ก็อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดเหมือนกันแต่เป็น
เยส
feel แบบ โฆษณา ถ้าพ่อแม่ดูคลิปนี้พ่อแม่จะบอกว่าซื้ออะไรมาเนี่ยลูกเสื้อเก่าๆแต่ว่ามันคือวินเทจนะพ่อกับแม่
แต่เขาไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจสไตล์ นี่เดี๋ยวแต่งตัวสวย
เดี๋ยวแต่งตัวสวย
เออ
แต่งตัวเท่แล้วกันแต่งตัวเท่อะเดี๋ยวเรายังไงต่อ โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งยิ่งเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป ถ่าย TikTok ต่อก็ไปดูในช่อง TikTok ต่อได้เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้เพราะ TikTok น่าจะลงก่อน
แน่นอนพอตัดไว้ก็อยู่แล้ว
<laughs> เพราะตัดไปกว่าใช่เดี๋ยวไปหาของกินไหม
ใช่เดี๋ยวก็ไปหาเขา
อยากอยู่ด้วยเปล่าอยากอยู่ด้วยเปล่า
ไม่น่าอยากนะเขาเบื่อแล้ว
จริงก็เปล่าอ่ะไปเดี๋ยวว่ากัน เมนูมื้อแรกของวันนี้ได้อันเดียวแล้วก็คนเยอะมากเราร้อนมาก ไอติมโบราณเท่านั้น
แน่นอนของแท้ปะ
เออ สดสดสด